วันนี้ที่พาสื่อมาสำรวจสนามพื้นที่เป็นไงบ้างคะ
ครับสำหรับ ช่วงสองวันนี้นะฮะวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสำรวจสนามโดย เบื้องต้นนะครับเพื่อให้เกิด ความเรียบร้อยในการปฏิบัติต่อไปแล้วก็ในการที่จะวางแผน ต่างๆที่เป็นส่วนประกอบนะครับ หลักใหญ่ๆก็เราไปสำรวจที่ โรงแรมแอมบาสเดอร์นะครับกับที่สวนนงนุชเนื่องจากมีหลายกีฬาที่แข่งที่นั่น ส่วนอื่นก็จะอีก สี่ห้า ที่เนี่ยเป็นเรื่องที่เราใช้จัดการแข่งขันชนิดเดียวก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ในภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า อาจจะมีปัญหาในส่วนที่อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราต้อง ติดตั้ง อุปกรณ์หลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น scoreboard พื้นสนามอะไรต่างๆเนื่องจากมันเป็น indoor game นะฮะเพราะฉะนั้น บางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องรีบดูเรื่องอุปกรณ์เรื่องพื้นสนามเรื่องอะไรซะก่อนให้ให้ชัดเจนนะฮะส่วนการสำรวจพื้นที่ในสองวันนี้ก็จะเป็นการดูสัดส่วนของ สำนักงานที่จะเป็นของคณะกรรมการชุดต่างๆแล้วก็ส่วนที่เป็นของนักกีฬาส่วนที่เป็น Field of Play ก็คือการ แข่งขันพื้นที่ในการแข่งขันนะครับผมคิดว่าถ้าความสมบูรณ์ใน สี่ห้า เรื่องที่ผมเรียนเนี่ย มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับเราก็จะ เริ่มออกแบบนะครับแล้วก็ทำประมาณการงบประมาณเพื่อใช้ในการ ติดตั้งตกแต่งนะครับแล้วก็ทดสอบ คิดว่าในช่วงหลังจากนี้เนี่ยประมาณสักไม่เกินสองเดือนสามเดือนเนี่ยเราน่าจะได้ตัว พิมพ์เขียวแรกนะครับเพื่อให้สหพันธ์ให้สมาคมได้ นำไป พิจารณาในขั้นต้นร่วมกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือช่วงที่เรามีการ ทดสอบเกมนะครับก็ประมาณสักสองเดือนเนี่ยเราจะเริ่มทดสอบทยอยทดสอบไปแล้วก็ทดสอบ ครั้งสุดท้ายเนี่ยหนึ่งเดือนก่อนการแข่งขันตามที่เราได้ตกลงกับทาง โอ ซี เอ ไว้ ก็คาดหวังว่าทาง โอ ซี เอ เมื่อสามารถมา ประชุมร่วมกับเรานะครับเราก็มี ข้อมูลที่จะนำเสนอให้ โอ ซี เอ ได้ต่อไปครับ